อิโสตังพุทธปิติอิยะมะราชาโนทาเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะเดชะแห่งพระสายานบารมีทุกๆพระสายานบารมีมาเตการปะโตกาบาเตสานีเนมหาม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 ะจุชินิเหกระบมันติกระพุตกามุรเปปุตังธนกามุรเปตนังอติกายกายยายาเทวนังปิตยังสุตวาสยาสนกตาพุทธเจตวามรังสวาหานังจตุสัจจสปะกระสังเยปิวิงสุตนังกราตโยพุทธอัทวีสตินายกาปฏิโตเมหังสัพพพุณคามาเอวสัมวิสุโรปุสาภูภาอิสวาสุสุสวะอินะมามีหังอสังวิสุโลอสังวิสุโลปุสะปุสะปุปุปะปะภุภุภะภะมะอะอุอุอุอะอะมะมะวันทานะโมพุทธายะเตชะเตชะปสิทธิเมพุทธังประสิทธิ์ธรรมังประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์ณบัดนี้ หนุมานะหนุมา ขอเชิญเจ้าพญาลิงลมผสมกายขออัญเชิญเจ้าพญาลิงลมผสมกาย ขออัญเชิญพญาลิงลมผสมกายทอรีสุลบานโตกัสยานามันติโกโลเตสยาอนุกบสินิกรินิหันตบะเกสยดกันสัพพะพุทธปวิดาสกริกรสสุบหันกรเตสมกรมสมะ สัพพะสิยตกรตุสินิยกรมะ อัมปสเนกรชนะมะสนุกรปันติ ยแดงอันน้ำมันมานะ